ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ประกาศ สถาปนาสมณศักดิ์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระราชอนุสรณ์คำนึงถึง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระบรมชนกนาถ ซึ่งเสด็จสวรรคต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ว่า ทรงเป็นพุทธมามกะ และอัครศาสนูปถัมภก ทรงใส่พระราชหฤทัย ในการทนุบำรุง และสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยทรงพระกรุณาโปรดสถาปนา เลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ถวายแก่พระสังฆาธิการ ซึ่งดำรงอยู่ในสมณคุณ และมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาเป็นประจำทุกปี บัดนี้เพื่อเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร จึงสมควรจะสถาปนาอิสริยยศ และเลื่อนอิสริยฐานันดรพระสงฆ์ ที่ดำรงอยู่ในสมณคุณ และมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาดังกล่าวสูงขึ้น เพื่อจะได้บริหารพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสถาพร ตามโบราณราชประเพณีสืบต่อไป จึงทรงพระกรุณาโปรดสถาปนา 1. พระพรหมคุณาภรณ์ขึ้นเป็น สมเด็จพระราชาคณะ มีราชทินานามตามที่จารึกในสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ญาณอดุลละสุนทรนายก ปาพจนะดิลกวรานุศาสตร์ อารยางกูลพิราชนามานุกรม คัมภีรยานอุดมวิสิทธิ์ ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิตสร บวรสังฆาราม คามวาสี อรัญญวาสี สถิตนวัดยานเวสกวัน จังหวัดนครปฐม มีฐานานุศักดิ์ ตั้งฐานานุกรมได้10 รูป 2. พระธรรมวราจารย์ขึ้นเป็น พระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่า พระสุธรรมาธิบดี ปูชนียฐานะประยุทธ์ มงคระวุฒคณาธร บวรศรีลาจารย์ ศาสนภาระธุราธร ธรรมยุติกะคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี สถิตณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ ตั้งฐานานุกรมได้8 รูป 3. พระธรรมสุธีขึ้นเป็น พระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่า พระธรรมปัญญาบดี ศรีสังฆวรนายก มหาจุฬาลงกรณ์ดิลกสุภพิธาน นายกสภาบริหารบัณฑิต ปริยติกิจวรธาดา มหาคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี สถิตณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ ตั้งฐานานุกรมได้8 รูป 4. พระธรรมมังคลาจารย์ขึ้นเป็น พระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่า พระพรหมมงคล ภาวนาโกศลสุภพิธาน วิปัสสนาบริหารพิสุทธิ์ ปาวจนุตตมานุศาสตร์ คัมภีรยานพิราชธรรมลง มหาคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี สถิตณวัดพระธาตุศรีจอมทอง วรวิหาร พระอารามหลวง จังหวัดเชียงใหม่ มีฐานานุศักดิ์ ตั้งฐานานุกรมได้8 รูป ขออาราธนาพระคุณผู้ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณฐานันดร เพิ่มอิสริยยศในครั้งนี้ จงรับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณร ในคณะและในพระอาราม ตามสมควรแก่กำลังและอิสริยยศซึ่งพระราชทานนี้ และจงเจริญอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณคุณสารสิริสวัสดิ์ จิรัฐิติ วิรุณหิไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเทิน ประกาศณวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 เป็นปีที่หนึ่งในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
รูปแรกนี้คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ที่ สมมุติโปรดสถาปนาใหม่ครับ
สำหรับเครื่องประกอบสมณศักดิ์สมเด็จพระราชาคณะก็จะมีพัดยศสมณศักดิ์สุพรรณบัตรเครื่องถมปัดประกอบด้วยขันน้ำพานรองคนโทน้ำกาน้ำทรงกระบอกหีบราจักรีฝาบาทเชิงบาทพร้อมบาทกระโถนปากไตรอย่างกลางพานหมากมีเครื่องพร้อมถาดส่งน้ำและกระโถนอย่างกลมค่ะ สำหรับพระราชาคณะ
ที่รับ
ที่ได้รับการเสนอแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นเจ้าคณะรอง
ที่เป็นเจ้าคณะรองที่รับ พระราชทานไปเมื่อครู่นี้นะครับคือพระสุธรรมาธิบดีวัดบวรนิเวศวิหารลำดับต่อไปคือพระธรรมปัญญาบดีวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และพระพรหมมงคล วัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่โดยลำดับครับผม รูปสุดท้ายนี้คือพระพรหมมงคลนะครับ จากวัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ที่อยู่ในตะลุ่มซึ่งมีคลุมปักเป็นผ้าปักเลื่อมสวยงามนั้นคือ พระสุพรรณบัตรสำหรับกรณีสมเด็จพระราชาคณะและวิรัญบัตรสำหรับ เจ้าคณะรองครับผม อยู่บนพานแว่นฟ้านะครับมีผ้าคลุมปักกำกับอยู่ครับผม ต่อไปเป็นพระราชคณะลำดับอื่นนะครับ
สำหรับสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นธรรม7รูปคือพระเทพวิสุทธิกวีวัดราชาธิวาสเป็นพระธรรมกิตติเมธีพระเทพปริยติมุนีวัดทองนพคุณเป็นพระธรรมเจดีย์พระเทพมุนีวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นพระธรรมคุณาภรณ์พระเทพวิริยาภรณ์วัดหัวลำโพงเป็นพระธรรมสุธีพระเทพสิทธิยานรังสีวัดโสธรวรารามจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพระธรรมมังคลาจารย์พระเทพพุทธิมงคลวัดพุทธารามเนเธอร์แลนด์เป็นพระธรรมพุทธิวงศ์ พระเทพโพธิวิเทศวัดไทยพุทธคยาอินเดียเป็นพระธรรมโพธิวงศ์ค่ะ สำหรับสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นเทพในลำดับถัดไป จะได้รับการสถาปนาแต่งตั้ง 20 รูปนะคะได้แก่พระราชสารโมลีวัดนาควัชรโสพลจังหวัดกำแพงเพชรเป็นพระเทพวชราภรณ์พระราชวินัยเวทีวัดโบสถ์จังหวัดสิงห์บุรีเป็นพระเทพสารเวทีพระราชสุวรรณมุนีวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรีเป็นพระเทพสุวรรณโมลีพระราชวิจิตรปฏิภาณวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระเทพปฏิภาณวาที พระราชพุทธิมุนีวัดศรีสะเกษจังหวัดหนองคายเป็นพระเทพกิติมุนีพระราชวินัยสุนทรวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระเทพยานไตรโลกาจารย์พระราชปริยัติกวีวัดกลางจังหวัดบุรีรัมย์เป็นพระเทพปริยัติยาจารย์พระราชภาวนาพินิจวัดพุทธบูชาเป็นพระเทพมงคลยานพระราชปัญญาเวทีวัดตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์เป็นพระเทพปัญญาภรณ์พระราชสุตาภรณ์วัดปากน้ำเป็นพระเทพมุนี พระราชวิสุทธิดิลกวัดสามพระยาเป็นพระเทพวิสุทธิดิลก พระราชสุมนมุนีวัดบวรนิเวศเป็นพระเทพวิสุทธิกวี พระราชวรเวทีวัดราชคฤห์เป็นพระเทพวิสุทธิโสพล พระราชปฏิภาณโกศลวัดเขมาภิรตารามจังหวัดนนทบุรีเป็นพระเทพเมธากรกวีพระราชปริยัติมุนีวัดกูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุงเป็นพระเทพวิริยาภรณ์พระราชสุวรรณเวทีวัดต้นสนจังหวัดอ่างทองเป็นพระเทพสุวรรณมุนี พระราชโมลีวัดหงส์รัตนารามเป็นพระเทพปริยัติมุนีพระราชบัณฑิตวัดเฉลิมกาญจนาภิเษกจังหวัดอ่างทองเป็นพระเทพบัณฑิตพระราชภาวนาวิมลวัดพุทธประทีปสหราชอาณาจักรเป็นพระเทพภาวนามงคลพระราชสารมุนีวัดวิชิตารามสหรัฐอเมริกาเป็นพระเทพสารมุนี ลำดับต่อไป เป็นสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นราชซึ่งได้รับโปรดเกล้า 41 รูปนะคะได้แก่พระมงคลภานกาจารย์วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นพระราชมงคลยานพระวิเชียรธรรมคุณาธารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นพระราชคุณาธารพระโพธิธรรมธาดาวัดท่าโพจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระราชยานมุนีพระประสาทสารคุณวัดทุ่งโพจังหวัดบุรีรัมย์เป็นพระราชพิสารสุธี พระมงคลวัฒน์วัดบุญเกิดจังหวัดพะเยาเป็นพระราชมงคลวิสุทธิ์ พระอุทัยธรรมานุวัตรวัดหนองขุนชาติจังหวัดอุทัยธานีเป็นพระราชอุทัยโสพล พระวิจิตรธรรมนิเทศวัดราชบูรณะจังหวัดชุมพรเป็นพระราชวิจิตรปฏิภาณ พระโสพลธรรมเมธีวัดสุวรรณคีรีเป็นพระราชสุวรรณเวที พระสุเมธมุนีวัดปรมัยยิกาวาสจังหวัดนนทบุรีเป็นพระราชยานมงคล พระศรีวิสุทธาภรณ์วัดบรมนิวาสเป็นพระราชสุมนมุนี พระสุธีธรรมนาถวัดยานาวาเป็นพระราชวชิโรดม พระปริยัติวโรปการวัดชัยพฤกษมาราเป็นพระราชสุตาภรณ์ พระอัฐกิจโกศลวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเป็นพระราชวินัยสุนทร พระปริยัติโมลีวัดสารนาธรรมารามจังหวัดระยองเป็นพระราชปริยัติโมลี พระประภัสสรมุนีวัดท่าสะอาดจังหวัดบึงกาฬเป็นพระราชวินัยโสพล พระศรีวิสุทธินายกวัดสนามพรานจังหวัดเพชรบุรีเป็นพระราชเมธากรกวี พระสุนทรกิจจาภิวัฒน์วัดคลองเตยในเป็นพระราชสิทธิสุนทร พระศรีรัตนวิมลวัดโศกสมานกุลจังหวัดสงขลาเป็นพระราชวรเวที พระวิมลยานมุนีวัดท่าตอนจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระราชปัญญาเวที พระโสพลวราภรณ์วัดวรนาถบรรพตจังหวัดนครสวรรค์เป็นพระราชรัตนเวที พระไพโรจน์ธรรมาภรณ์วัดศรีบุญเรืองจังหวัดเลยเป็นพระราชปรีชามุนี พระศรีศาสนโมลีวัดโค้งสนามเป้าจังหวัดจันทบุรีเป็นพระราชธรรมเมธี พระวิสิทธพัฒนวิธานวัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่เป็นพระราชวชิรากร พระสิทธิญาณมุนีวัดกูหาสวรรค์เป็นพระราชสิทธิวรคุณ พระมงคลบัณฑิตวัดทัศนารุณสุนทริการามเป็นพระราชศีลาจารย์ พระเมธีวชิระธาดาวัดศรีสะแก้วจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นพระราชวชิระธาดา พระรัตนากรวิสุทธิ์วัดกลางจังหวัดศรีสะเกษเป็นพระราชปริยัติยาธร พระสิทธิพัฒโนดมวัดตูมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระราชสิทธิโสพล พระโสพลปริยัติยาภรณ์วัดพรหมสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เป็นพระราชสุตาลังการ พระทีฆทัศสีมุนีวงศ์วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรเป็นพระราชสิทธิเวที พระภาวนากิจวิมลวัดจันทารามจังหวัดอุทัยธานีเป็นพระราชภาวนาโกศล พระอุดมธีรคุณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นพระราชปฏิภาณโกศล พระวิชัยธรรมคณีวัดเซกาเจติยารามจังหวัดบึงกาฬเป็นพระราชภาวนาโสพล พระสุธีวรยานวัดมหาพฤทธารามเป็นพระราชปวราจารย์ พระสุธีธรรมานุวัตรวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นพระราชปริยัติมุนีพระศรีคัมภีรยานวัดปากน้ำเป็นพระราชปริยัติกวี พระสุธียานวิเทศวัดไทยธรรมารามเบลเยียมเป็นพระราชวิสุทธิวิเทศ พระวิสุทธิศีลคุณวัดวิสุทธิประดิษฐารามมาเลเซียเป็นพระราชมงคลศีลคุณ พระวิเทศธรรมมงคลวัดมงคลเทพมุนีสหรัฐอเมริกาเป็นพระราชมงคลวิเทศพระปัญญาพุทธิวิเทศวัดมหาธาตุสหราชอาณาจักรเป็นพระราชวิเทศปัญญาคุณและพระวิเทศธรรมยานวัดพุทธรังสีออสเตรเลียเป็นพระราชธรรมยาน ลำดับต่อไปสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นสามัญ87 รูปประกอบด้วยพระครูชาญวิรัตวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นพระสมุหวรคณิสรสิทธิการพระครูอนุสิทธิธรรมสารวัดพระธาตุดอยคองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นพระสุมนศาสนกิจ พระครูวิสุทธิธรรมวัฒน์วัดราชธากะยารามจังหวัดสมุทรสาครเป็นพระรามันมุนี พระครูสุพจน์วรคุณวัดพ่วงพัฒนาจังหวัดตราดเป็นพระวิมลเมธาจารย์ พระครูวินัยสารโสพลวัดราชนิยมจังหวัดนนทบุรีเป็นพระวินัยโสพล พระครูไพบูลย์พัฒนาธรวัดพิสารรันสาวาส วัดพิสารรัญญาวาสจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นพระวุฒิสารโสพล พระครูปิยธนาธรวัดอมรินทรารามจังหวัดราชบุรีเป็นพระปิยทัศสี พระมหาปราโมทวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามจังหวัดราชบุรีเป็นพระปิฎกโกศล พระมหาสุมินวัดห้วยหินฝนจังหวัดชัยภูมิเป็นพระศรีสัจยานมุนี พระมหาวิโรจน์วัดสว่างอารมณ์จังหวัดกำแพงเพชรเป็นพระสุธีวัชโรดม
พระมหาบัณฑิตวัดหัวป้อมในจังหวัดสงขลาเป็นพระโสพลวราภรณ์พระครูปริยัติการโกวิทวัดใต้โพคำจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นพระพุทธิสารคุณ พระครูสิริปริยัติโสภิตวัดสว่างวารีจังหวัดมหาสารคามเป็นพระสารคามมุนี พระครูสิริรัตโนภาสวัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครเป็นพระสิริพัฒนาภรณ์ พระครูปริยัติคุณาลัยวัดประดู่พัฒนารามจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระสิริคณาจารย์ พระครูปริยัติธรรมโสพลวัดบ้านยางเครือจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพระโสพลปริยัติยาภรณ์ พระครูอนุรักษ์อุรานันท์วัดลีจังหวัดพะเยาเป็นพระวิมลยานมุนี พระครูพิสารจริยคุณวัดบึงนาราจังหวัดพิจิตรเป็นพระพิสารสาธุกิจ พระครูอนุกูลวชิรกิจวัดพระรูปจังหวัดเพชรบุรีเป็นพระ วิมลวัดคลองตาคลองจังหวัดนครราชสีมา เป็นพระภาวนาพัฒนา พระครูพิมลธรรมนิเทศวัดทุ่งจังหวัดสกลนครเป็นพระรัตนากรวิสุทธิ์ พระมหาถาวรวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นพระสุธีวชิราภรณ์ พระมหาภูริพัฒน์วัดเขาต่อจังหวัดกระบี่เป็นพระเมธีธรรมากร พระมหาวีระวัดนางในธรรมิการามจังหวัดอ่างทองเป็นพระโสพลปริยัติเมธี พระครูประหลัดสุวัฒนพรหมวุฒิคุณวัดบ้านถ้ำจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพระสุธีธรรมนาถ พระมหาสมวงศ์วัดชัยภูมิวนารามจังหวัดชัยภูมิเป็นพระปริยัติกิจวิธาน พระมหาพีวัดเขาดีสลักจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระรัตนเวที พระมหาบุญพรหมวัดโนนพระแก้วจังหวัดหนองคายเป็นพระเมธีปริยัติธาดา พระมหาสมพลวัดเมืองยะลาจังหวัดยะลาเป็นพระสิริปัญญาคุณ พระมหาทองใสวัดราชวรินทร์เป็นพระสิทธิศีลการ พระครูสิริวัฒนวิสุทธิ์วัดสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระปริยัติวรคุณ พระครูวัชรสิทธิคุณวัดป่าศรีสำราญจังหวัดศรีสะเกษเป็นพระวินัยเมธี พระครูบวรธนานุศาสตร์วัดสุทธิจินดาจังหวัดนครราชสีมาเป็นพระอุดมธีรคุณ พระครูสุนทรศาสนคุณวัดสามัคคีพดุงพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นพระวิสุทธิคณาภรณ์ พระครูสิริรัตนวราภรณ์วัดแจ้งจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระสิริรัตนาภรณ์ พระครูยานรัตนากรวัดป่าทรงธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพระยานลาศ พระครูปิยคุณวัฒน์วัดดอนมูลจังหวัดตากเป็นพระสุนทรสมาจารย์ พระครูวิพัฒน์ธรรมคุณวัดจระเข้หินจังหวัดนครราชสีมาเป็นพระสุขุมธรรมวาที พระครูเกษมธรรมาลังการวัดหมอนไม้จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นพระสิทธิยานมุนี พระครูประพัฒน์ธรรมทินวัดพุน้อยจังหวัดลพบุรีเป็นพระโสภณพัฒนคุณ พระครูศรีปริยัติคุณวัดหน้ากลางเป็นพระปริยัติวโรปการ พระครูพิสารจริยาภิรมย์วัดประดู่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นพระภาวนาวิสุทธิโสพล พระครูศรีธรรมนิเทศวัดชุมพรรังสรรค์จังหวัดชุมพรเป็นพระมงคลวราจารย์ พระมหามานิตวัดพิชยญาติการามเป็นพระศรีคัมภีรยาน พระมหาปรีชาวัดสร้อยทองเป็นพระศรีปริยสุขี พระมหาสุทธิวัฒน์วัดเทวราชกุญชรเป็นพระศรีศาสนโมลี พระมหาวีรพัฒน์วัดชัยชนะสงครามเป็นพระศรีรัตนวิมล พระครูประหลัดสุวัฒน์วิมลคุณวัดปทุมคงคาเป็นพระวิมลวัฒนาคุณ พระมหามนัสวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีเป็นพระปริยัติคุณากร พระครูประหลัดสุวัฒนพรหมวิหารคุณวัดกระพังสุรินทร์จังหวัดตรังเป็นพระสิริวชาธร พระครูศรีชยาพิพัฒน์วัดอรุณราชวรารามเป็นพระสุนทรกิจโกศล พระครูสิริธนากรวัชนะสงครามเป็นพระโสพลธีรคุณ พระครูสิริปัญญาวิบูลย์วัดนิมมานนรดีเป็นพระปริยัติวรานุกูล พระครูสถิตศิลวัฒน์วัดบุพารามเป็นพระกิติวิมลเมธี พระครูสิทธิปริยัติยาธรวัดประยุรวงศาวาสเป็นพระโสพลพัฒนคุณ พระครูประหลัดสัมพิธิพัฒน์ญาณาจารย์วัดเทพศิรินทราวาสเป็นพระอุดุลธรรมสุธี พระครูวิธานอมรกิจวัดอมรินทรารามเป็นพระสุนทรกิจจาภิวัฒน์ พระมหาลำพวนวัดบึงลาดสวายจังหวัดนครปฐมเป็นพระสุเมธมุนี พระครูสุดวัฒนกิจวัดภาวนาพิรตารามเป็นพระภาวนาวรคุณ พระครูสังฆรักษ์วัดญาติการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระโบราณคณิสร พระครูวรวรรณพรวัดชัยสถานจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระมงคลสิริ พระครูบวรพัฒนโกศลวัดห้วยคูจังหวัดสมุทรปราการเป็นพระปริยัติวงศาจารย์ พระครูโชติวัฒน์วิมลวัดคลองตาคลองจังหวัดนครราชสีมาเป็นพระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์ พระครูภาวนาวีรคุณวัดวีรโชติธรรมารามจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพระภาวนาประชานุกูล พระครูประหลัดสุวัฒนสุตตคุณวัดพยาสุเรนเป็นพระสิทธิสิงหเสนี พระครูประหลัดสุวัฒนดิลกคุณวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครเป็นพระยานิกรมพระครูประหลัดอริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายเป็นพระภาวนารัตนญาณ พระมหาสุทัศน์วัดดาวดึงสารามเป็นพระศรีศาสนบัณฑิต พระมหาโชวัดศรีสุดารามเป็นพระสุธีวีรบัณฑิต พระมหาสุทิศวัดสุทิศวรารามเป็นพระสุธีรัตนบัณฑิต พระครูสุวัฒน์ธรรมรัตน์วัดสามัคคีธรรมจังหวัดพังงาเป็นพระภาวนาธรรมาธิราม พระครูภาวนาวิรัตน์วัดรำเปิงจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระภาวนาธรรมาธิรัตน์ พระครูภาวนาธรรมาภินันท์วัดนาหลวงจังหวัดอุดรธานีเป็นพระภาวนาธรรมาภินันท์ พระครูประหลัดสุวัฒนมงคลวรคุณวัดสุทธาวาสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระภาวนาธรรมาธิรักษ์ พระครูสิริกิติยานวิเทศวัดไทยลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาเป็นพระวิเทศกิติคุณ พระครูสิริอัตวิเทศวัดป่าธรรมรัฐสหรัฐอเมริกาเป็นพระวิเทศรัตนาภรณ์พระครูรัชมงคลวิเทศวัดสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์สหรัฐอเมริกาเป็นพระมุนีวิเทศ พระครูโสภิตธรรมรังสีวัดธรรมกิติวงศ์สาธารณรัฐเช็กเป็นพระกิติวงศ์วิเทศ พระครูวิเทศสุตคุณวัดมงคลรัตนารามสหรัฐอเมริกาเป็นพระมงคลรัตนวิเทศ พระครูสิทธิธรรมวิเทศวัดอตมยตารามสหรัฐอเมริกาเป็นพระวิเทศสิทธิธรรมาภรณ์ พระครูวิมลศาสนวิเทศวัดพุทธโลธรวิเทศสหรัฐอเมริกาเป็นพระวิมลพุทธิวิเทศ พระครูสุตพุทธิทัศน์วัดพุทธารามราชอาณาจักรสวีเดนเป็นพระวิเทศปุญญาภรณ์ พระครูพุทธธรรมประกาศวัดบุโรพุทโธสาธารณรัฐอินโดนีเซียเป็นพระวิเทศธรรมยาน พระครูประหลัดอัจฉริยานุกิจวัดพุทธนิมิตสหรัฐอเมริกาเป็นพระสิริวัฒนวิเทศ พระครูไพบูลย์พัชรสุนทรวัดพระพุทธบาทศรีเทพเพชรบุรีมาเลเซีย เป็นพระภาวนามังคลาจารย์ พระสุทธาตันทะวัดธรรมราชิกพุทธมหาวิหารบังคลาเทศเป็นพระวิสุทธิวงศ์ พระป้าตองวัดอภิสุญญตารามเวียดนามเป็นพระสุธรรมวงศ์และพระแดนยิววัดพุทธภัยที่วันออสเตรเลียเป็นพระโสพลภาวนาวิเทศ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายนามพระเถรานุระทั้ง 159 รูปที่เข้ารับพระราชทานแต่งตั้งสมณศักดิ์ค่ะ
ท่านผู้ชมคงสังเกตเห็นได้นะครับว่าพัดยศที่ ทรงพระนามโปรดพระราชทานนั้น โดยมากแล้วก็มีสีสันที่งดงามแต่จะมีบางรูปที่รับพระราชทานพัดยศที่มีพื้นและลวดลายปักเป็นสีขาวนะครับพัดขาวที่เรียกกันเช่นนั้นเนี่ยเป็นพัดยศที่ทรงพระนามโปรดพระราชทานสำหรับพระราชคณะที่อยู่ในสายวิปัสสนาธุระนะครับ ส่วนพระราชคณะที่เป็นพระราชคณะชั้นสามัญคือชั้นต้นเมื่อได้เริ่ม แรกเป็นพระราชคณะนั้นถ้าเป็นพระราชคณะที่เป็นปริญญานะครับชั้นสามัญนั้นจะปักด้วยดิ้นทอง ถ้าเป็นพระราชคณะที่เป็น พระราชคณะยกนะครับหมายความว่าไม่ได้สอบได้ปริญญาธรรมมาก่อนนั้นจะปักด้วยดิ้นด้าน พระราชคณะที่ได้รับพระราชทาน สมณศักดิ์ในครั้งนี้ มีทั้ง พระสงฆ์ที่อยู่ในประเทศไทยของเราตามพระอารามต่างๆทั้งในพระนครและต่างจังหวัด ทั่วทุกภูมิภาคก็ว่าได้นะครับนอกจากนั้นยังมีบางรูปที่มาจากต่างประเทศด้วยเพราะว่าปัจจุบันนี้ได้มีการไปตั้งวัดที่เป็นวัดไทยในนานาประเทศ ดังที่ได้ปรากฏนามที่ได้เรียนไปเมื่อครู่นี้แล้วครับผม